สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับพี่คอนเนอร์ในเกม Assassin's Creed 3ามมาตรงนี้มาหาคนนี้ b อสตัน most wanted เด็กของอาคิลิสใช่ไหมคอนเนอร์ใช่ไหมเขียนแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นโหเละเลยคุณเป็นใครแซมเีลลอาดัมยินดีให้บริการ บอกให้ฉันพานายออกจากบอสตันอธิบายทั้งเมืองมองหามึงอยู่หน้าผมต้องทำยังไงต้นประกาศและมึงตดนแขวนแล้วผมต้องทำยัง เอาโปสเตอร์นี้ออกกลับมาหาผมเมื่อเอาทุกอย่างออกแล้วเราเข็นอยู่ด้วยกันไม่ได้จัดไปไม่เกี่ยวกับผมมันตกน้ำเองมาเราจะไม่ฆ่า เอ้ยตีบยะ<า>ไม่กินมัดไปซะตายมารีมูปโปสเตอร์ออโดนแขวนเว้แลออ้วก วิง่งวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยมึงอ่ะประกาศอะไรอ๋อคนเนอร์มาแล้วต้องการให้เจอไซรัสเขาเป็นนักฆ่าหรือเปล่าสันติเขาอยู่ข้างเราเคยเจอคนนี้ไหม ดูและเรียนรู้นะคุณปลอมตัววิของเขาจุดเจออยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุเรฟเฟอร์นินาม ขอบคุณไซรัสมาเลยเรามีงานต้องทำจริงวะเราไปไหนต้องไปปิดเครื่อง I can go by rooftop and meet you there tunnels. Network of them under the city. They're quite useful when speed and secrecy are required. โอเคมันหันหลังไปแล้วทำไมเราตัดไม่ได้โอเคไปทางนี้ก็ได้ทางนี้ทางนี้ ถอยไปไอ้ด็กเข้าไม่ได้โอ้เข้าไม่ได้ทำอะไรผิด Ui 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 Mình đang yên Tại Ui Tay Léo ขอเงินหน่อยจะเดินเข้ามาปหเข้ามาจริงเลยน,น,น,นี่ถึงแล้วคุกขักนิดหน่อย อ่ะโอเคแล้วเจอกันพาร์ทหน้าครับสวัสดีครับโผล่อ่ะต่อเลยแล้วกันมาถือตะเกียงซะ Use your lantern to light the lamps, Connor. They'll help us find our way should we get turned around. I wonder why they built these tunnels. Excellent. Let us move on. Let us move on. อ๋อ oh. เปิดได้เปิดได้อ๋อโอเคเราต้องตามหนูไปถ้าอยากเจอทางออก

Move mount up. Press the mount Okay. Well done. Mm. The printer isn't far. Mm. Let us read and bring that. Lying low. Ah, done. Ah. โอเคงั้นตัดพาร์ทจริงๆไว้แค่นี้แล้วเจอกันพาร์ทหน้าครับสวัสดีครับ